เอามงกุฎมาให้ดูพี่น้อง ป้าว่าอันนี้สวย
วันนี้อายตั้งหมอน
ตั้งหมอนเหรอ เอาหมอนไหมลูกหมอนเอาไปตั้ง สาวน้อยร้อยมง ใช่ว่าบัวว่าว่าอันนี้มันเป็นไหนรูปทรงอันนี้ไหม โอ้โหอันนี้ โอ้โห อันนี้เป็นแท้ ใช่ อันนี้เป็นอุปกรณ์การแต่งตัวของป้าอุ้ยอันนี้ของนางงาม หมอจะใหญ่ไปไหม เอออ่ามีแล้วอันนี้มีแล้วแต่ตัวเนี้ยตัวนี้อายังไม่เคยใช้ใช่ไหม ไปตั้งเอาใส่กับหมอนได้ตัวนี้เพราะหมอนน้าอายหมอนน้าอายเล็กไออาศัยนี้มันเป็นอ่าทรัพย์เอ่อสมบัติของป้าโบค่ะคนอยากใส่แห้งค่ะ ลายลายพวกนี้ไอใช้แล้วใช่ไหม จะเป็นอยากเป็นสาวแขนเพื่อนนั่น แขนทอไม้จิ้มฟันพี่น้อง ใส่ได้ไหม ไม่ใส่ได้เอายางรัดไง ใช่ เออสวยสวยสวย สวยนะ อ๋ออยากให้ใส่อันนั้นเลย
มีหลายอันจังเลย
เอาไปให้อายใส่ไง
มันเป็นผู้ชายเลยหรือเปล่า
มันจะมีมันทรงเดียวกันกับมงกุฎไงลูกนี่ไงทรงเดียวกันกับอันนี้ไง อันนี้ทรงเดียวกันกับอันนี้ อันนี้ทรงเดียวกันกับอันนั้น อันนั้นของเด็ก เราชอบไหมชอบกับ ใช่ไหม ถ้าใส่หมอน วันนี้ใส่หมอน อันนี้ใส่หมอนค่ะพี่น้อง
ก็เดินมาใส่ที่นี่ก็ได้ลูกหนูอยากใส่
มาใส่ให้
เดี๋ยวป้าใส่ให้
เอาไปให้มาเลย
เอาไปให้แม่มาใส่ให้เลยได้ไหมคะ
โอเคได้ได้บอกว่า เดี๋ยวค่อยไปก็ได้บอกว่าหนูยืมป้าโบมา
ใส่ใส่อันนั้นได้ไหม
ให้เก็บไว้กับบ้านกันนะ ไปขึ้นมาเว้ย
จริงจังจริงจังไหมนี่ ไอจริงจังเนาะเป็นหมอลำเนี่ยการเป็นนางเอกหมอลำจริงจังมากเลย
จริงจังไม่จริงโจ้ค่ะ
ต้นแขนต้นขอกใส่ไหมล่ะ จริงจังเป็นนางเอกหมอลำจริงจัง